ดีต้อนรับคุณหนูรองกลับบ้านค่ะ คุณหนูรอง
คุณหนูรองเชิญครับ
คุณปู่ คุณปู่ หนูคิดถึงคุณปู่จังเลยค่ะ
หลานรักของปู่หลานรักอย่าร้องนะอย่าร้อง ไอ้ยากลับมาก็ดีแล้วถ้าไม่ใช่เพราะหลานตระกูลหัวจะมีวันนี้เหรอ
ที่แท้ก็เป็นปู่ที่ช่วยตระกูลหัวมาตลอด
ใช่สิ แต่คนตระกูลหัวไม่สำนึกในบุญคุณซะเลย นี่เป็นการหย่าที่ดีคุณหนูตระกูลหลีของเรามีคุณชายสายร่ำรวยไม่น้อยที่รอขอแต่งงานอยู่นะ จะสนใจตระกูลหัวทำไมใช่น้องรักช่วงนี้ก็ตามพี่ทำความคุ้นเคยกับธุรกิจของตระกูลไปก่อนหลังจาก3 เดือนคุณปู่จะเป็นเจ้าภาพจัดนิทรรศการระดับโลก ถึงตอนนั้นจะให้คนทั้งโลกได้เห็นความสง่างามของสาวตระกูลหลี
นิทรรศการแห่งดูไบตระกูลหลีเราเป็นคนจัดเหรอคะ
แน่นอนตระกูลหลีตอนนี้เป็นตระกูลที่รวยที่สุดในโลกจากงานนิทรรศการเล็กๆเนี่ยสบายมาก จริงสิเสี่ยวเกอ หลานยังจำการมั่นกับตระกูลฉีได้ไหมตอนที่หลานยังเด็กบอกว่าจะแต่งกับฉีหยุนเทียนเด็กน้อยคนนั้นหลานกลับมาก็ดีเลยพรุ่งนี้ตามพี่ชายหลานไปร่วมงานวันเกิดลุงฉีนะฮะ
ตามใจปู่เลยค่ะ
ดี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  บริษัทพวกกรุ๊ป
อะไรนะ ทางดูไบยกเลิกคุณวุฒิการเข้าร่วมงานของฮั่วกรุ๊ปอย่างนั้นเหรอซีหยุนเธอเคยช่วยให้ตระกูลฮั่วได้รับคุณวุฒิมาเธอทำอะไรได้บ้างไหม
ฉัน
โย่เหล่าหัวทำไมทำหน้าอย่างนั้นเนอะเกิดเรื่องอะไรเหรอ
นายมาก็ดีแล้ว ได้ยินว่านิทรรศการดูไบตระกูลหลีเป็นเจ้าภาพตระกูลหลีกับตระกูลฉีมีความสัมพันธ์ที่ดีช่วยถามให้ฉันหน่อยได้ไหมว่าทำไมพวกเขาถึงยกเลิก
เรื่องเนี้ยจัดการง่ายออกก่อนหน้านี้ใครเป็นคนจัดการเรื่องคุณวุฒิก็ให้เขาจัดการสิ
ซีหยุนเป็นคนจัดการแต่ก่อนหน้านั้นเป็นเลขาเก่าฉัน
นี่ ต้องเป็นเลขาคนนี้แน่ที่สร้างปัญหาเหล่าหัวรีบฟ้องเลขาคนนี้เลยนะ
เธอเป็นเมียเก่าฉัน
อะไรนะ เมียเก่านายทำเกินไปแล้วนี่เหล่าหัวโชคดีที่นายหย่านะ
พูดอะไรเนี่ย
นี่เหล่าหัวอย่าเพิ่งโมโหเลยดีเลยพรุ่งนี้ฉันจะกลับดูไบแต่แกบ้านฉันมั่นหมายให้ฉันแต่เด็กบังคับให้ฉันแต่งงานกับคุณหนูรองตระกูลหลีนะฉันเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆทั้งอ้วนทั้งน่าเกลียดอะ ฉันไม่อยากแต่งเลยพรุ่งนี้ฉันต้องบอกปัดงานแต่งและจะช่วยนายถามเรื่องงานด้วยนะฮะ งานเลี้ยงวันเกิดหอการค้าจีนดูไบ
สมกับเป็นดูไบจริงๆเลยหรูหรามากๆเลยแม่คะดูตรงนี้นั่นสิหรูหรามากเลย
โอ้ อะฮะ โอ้ ว้าว
ฮั่วซิน งานเลี้ยงวันนี้ไม่ธรรมดานะ ระวังคำพูดหน่อยอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูม
รู้แล้วล่ะพี่ฉันแค่ดูไปเรื่อยอีกอย่างพี่ซีหยุนก็อยู่พี่ซีหยุนเก่งกว่าหลีเกอร์ตั้งเยอะ ไม่มีปัญหาแน่นอน
นั่นสิซีหยุนวันนี้แม่น่ะได้รับผลบุญจากลูกเลยนะถึงสามารถมาที่ดูไบได้
เป็นสิ่งที่หนูควรทำอยู่แล้วค่ะ มาพี่ ที่รักคิดถึงเธอจังเล ย
อีอี้ไม่เจอกันนานเลยนะ
เธอเป็นคนไม่มีหัวใจไม่ติดต่อมาหากันเลยนะ เรื่องหย่าฉันก็รู้จากปากพี่ใหญ่ของเธอ เธอไม่ได้นับฉันเป็นพี่น้องแล้วใช่ไหมะ
อีอี้ขอโทษนะ ก่อนหน้านี้เธอเกลี้ยกล่อมฉันไม่ให้แต่งงาน ฉันไม่ได้ฟังเธอ กลับมีจุดจบแบบนี้3 ปีนี้ฉันไม่มีหน้ามาเจอเธอหรอก
โถเอ้ยพอแล้วพอแล้วไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้ว ตอนนี้ในเมื่อเธอกลับมาแล้ว มีฉันอยู่ใครจะกล้ารังแกเธอ คืนนี้พวกเรามาฉลองกันเถอะ ฉลองที่เธอออกห่างผู้ชายแย่ๆเติมพลังให้ชีวิต
ได้
ไป
ทำไมคุ้นตาจัง หรือว่า
นี่เหล่าหัวอยู่นี่เองอะฉันจะพานายไปหาพ่อฉันไปแล้ว
ไม่เดี๋ยว
เอ๊ะ แม่ พี่ซีหยุน แผ่นหลังนั่นเหมือนหลีเกอมะ เป็นไปได้ไง ที่นี่ดูไบนะ คนแบบหลีเกอนั่นจะได้โอกาสแบบนี้จากไหน
นั่นสิ ลูกมองผิดแน่ๆผู้หญิงอย่างหลีเกอน่ะ เป็นแค่คนบ้านนอก แม่ได้ยินมาว่า ครั้งนี้เธอเล่นงานหัวกรุ๊ปของเรา จนถูกยกเลิกคำเชิญเข้าร่วมงานน่ะ เธอน่ะเป็นหายนะของครอบครัวเรา
ก็จริง หนูต้องมองผิดไปแน่ๆนับตั้งแต่ผู้หญิงคนนั้นแต่งเข้ามาตระกูลเราไม่มีเรื่องดีเลยสักเรื่อง ตอนนี้เธอไปแล้ว บ้านเราคงมีแต่เรื่องดีๆแน่
อืม